เมืองแกนเป็นชุมชนโบราณ มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หกร้อย ปี ตั้งแต่สมัยพญามังรายครองเมืองเชียงใหม่ เป็นสถานที่ประสูติของพระเจ้าสามฝั่งแกน กษัตริย์ผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่ แปด แห่งราชวงศ์มังราย เมืองแกนถือเป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำของเมืองเชียงใหม่ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีแม่น้ำสามสายไหลผ่าน ได้แก่แม่น้ำปิง แม่น้ำงัด และน้ำแกน จึงมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเป็นแหล่งเพาะปลูกพืชหมุนเวียนตลอดทั้งปี ประชาชนที่อยู่อาศัยในพื้นที่ส่วนใหญ่ยังคงประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำให้เมืองแกนเป็นแหล่งผลิตสินค้าทางการเกษตรที่มีคุณภาพ สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่พร้อมจะต้อนรับทุกท่าน
แดนน้ำสามแม่ ล่องแพขี่ช้าง แอวอ่างแม่งัด กาดนัดแม่มาลัย โป่งเดือดใหญ่ล้ำค่า หมอกฟ้าห้วยน้ำดัง มนต์ขลังเมืองแกน ท่องแดนถ้ำบัวตอง ยิ่งใหญ่กว่าครั้งไหนกับเทศกาลสร้างสุขส่งท้ายปี มนต์ขลังเมืองแกนครั้งที่หนึ่ง เมืองสีเขียว เมืองสะอาด เมืองสุขภาพดี กับการเปิดสวนสาธารณะแห่งใหม่ ใจกลางเมืองแกน สวนสาธารณะเมืองแกนปาร์ค พบกับไม้ดอกเมืองหนาวหลากหลายสีสัน และสวนพฤกษานานาพันธุ์ พร้อมแสงสีตระการตา ตื่นตาตื่นใจ การแสดงแสงสีเสียง Light and Sound เปิดตำนานเมืองแกน ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สอง มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญเที่ยวงานมนต์ขลังเมืองแกนครั้งที่หนึ่ง พบกับมหกรรมสมุนไพรยกระดับชุมชน ชมและเรียนรู้สวนสมุนไพรเมืองแกน รักสุขภาพกับเมืองเกษตรปลอดภัย ชิมช็อปแชร์ สินค้าเมืองแกนแบรนด์ เลือกซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน ลิ้มลองหลากหลายรสชาติอาหารพื้นเมือง ในกาดมั่วครัวแลง ร่วมเรียนรู้นิทรรศการ วิถีชีวิตคนเมืองแกน สืบฮีตสานหอย วัฒนธรรมบะเก่า ถนนสายวัฒนธรรม ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมประเพณี พิเศษกว่าครั้งไหน ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วพบกันนะครับ ในงานมนต์ขลังเมืองแกนครั้งที่หนึ่ง เทศบาลเมืองเมืองแกนพัฒนา อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่